คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการในพระเจ้าพระบิดา พระเจ้าทรงสถิตในพระวิหารอันบริสุทธิ์ของพระองค์ พระที่นั่งของพระเจ้าอยู่บนฟ้าสวรรค์ พระเนตรของพระองค์มองและทดสอบลูกหลานของมนุษย์ พระเจ้าทรงทดสอบคนชอบธรรมและคนอธรรม และวิญญาณของพระองค์ทรงเกลียดชังผู้ที่รักความทารุณโหดร้าย พระดำรัสของพระเจ้าเป็นพระดำรัสที่บริสุทธิ์ เป็นเหมือนเงินหลอมให้บริสุทธิ์ในเตาไฟบนแผ่นดินโลกแล้วถึงเจ็ดครั้งข้าพงหลายวางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ และจิตใจของข้าพงหลายเปรมปรีในความรอดของพระองค์ เหล่าธรรมิกชนต่างร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงกระทำแก่ข้าพงหลายอย่างดี พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสตักเตือนข้าพงหลาย ให้ทุกๆคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ ตั้งใจต่อปัญญาของพระองค์ และให้เอียงหูของข้าพงหลายฟังความเข้าใจจากการทรงช่วยเหลือโดยการทรงนำขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อข้าพงหลายจะรักษาความเฉลียวฉลาดไว้ และริมฝีปากของข้าพงหลายจะระแวดระวังความรู้ของพระองค์ และพูดถึงพระองค์ในทางที่ถูกต้องอยู่เสมอพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า หากประชากรของพระองค์กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ซึ่งพระองค์บัญชามิให้กระทำ จึงเป็นการกระทำบาป เหตุเพราะต่างคนต่างก็ทำตามที่ตนเห็นชอบดูหมิ่นทั้งคำสอนและคำตักเตือนที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ด้วยเหตุนี้เชื้อบาปชั่วจึงได้ลุกลามไปทั่ว และผู้คนมากมายได้ยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรม แม้แต่บางคนในครอบครัวของพระเจ้า ก็หันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ เข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการงานของเนื้อหนังไม่เว้นในแต่ละวัน ซึ่งเป็นเหตุให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัย ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงช่วยจิตวิญญาณของข้าพงหลาย กลับสู่สภาพดีด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่า ถ้าประชากรของพระองค์มีความเชื่อไม่สงสัยในพระดำรัสของพระองค์ ทุกๆคนก็จะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เพราะโดยพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ โอ้ข้าแต่พระเจ้าหากข้าพงหลายขาดความเชื่อ ขอพระองค์ทรงโปรดเพิ่มเติมความเชื่อ และประทานความกล้าให้กับข้าพงหลาย ผ่านการภาวนาพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแพทย์ของข้าพงหลาย ขอทรงโปรดเมตตาเหยียบพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ แต่ต้องรักษาข้าพงหลาย ให้หายจากโรคภัยต่างๆที่เบียดเบียนอยู่ ขอไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เผาทำลายเชื้อร้ายทั้งสิ้นที่แฝงอยู่ในอวัยวะต่างๆในร่างกายของทุกๆคนในครัวเรือนของพวกหลาย ขอให้ทุกๆส่วนของร่างกายแต่ละคนทั้งภายนอกและภายในที่เสื่อมอยู่นั้นกลับสู่สภาพดีเป็นปกติอย่างอัศจรรย์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน